สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ ก็หลังจากออกจากบ้านมานะครับทำคลิป รีวิวที่บ้านนะครับ ก็สักครู่หนึ่งก็ออกมา ครับก็เดินทางมาใกล้ถึงเขื่อนแก่งกระจานครับ แต่ ยังไม่ถึงครับรู้สึกว่าประมาณอีกครับ30 กิโลนะครับ แต่เนื่องเลยว่ากว่าจะถึงเนี่ยแสง อาทิตย์ นะครับ ก็คงจะรับ ขอบฟ้าแล้วนะครับ ก็ จะดูภาพที่ ไม่สวยนะครับ ก็ เอาไว้พรุ่งนี้ครับ เอาไว้พรุ่งนี้นะครับ ก็จะรีวิว แล้วก็ จะทำคลิป นะเขื่อนดินแก่งกระจานนะเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ หรือ นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ประวัติการเป็นมาของเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะ เล่าให้ฟังนะครับ จะพูดให้ฟังนะครับ ก็เดินทางมานะครับ แต่ก่อนจะถึงเขื่อนแก่งกระจานนะครับ มันมีเขื่อนที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ เมื่อประมาณ 20 ปี ที่ผ่านมานะครับ ก็ มีเขื่อนที่สร้างใหม่ขึ้น นะครับ ก็ ตอนนี้วิ่ง เลาะอยู่ ริมเขื่อนนะครับ เป็นชื่อว่าเขื่อนยางชุมนะครับเขื่อนยางชุม เห็นแม่น้ำแล้วครับเห็นน้ำแล้วครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับก็เป็นทาง นะครับ อยู่ใน นะครับ ลุ่มน้ำตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้เป็น เขื่อนแล้วนะครับ ก็เนื่องด้วยว่า เป็นโครงการ ของกรมชลประทานนะครับ ก็เก็บกักน้ำไว้ให้ ชาวเกษตรกรนะครับ ได้เพาะปลูกนะครับ ก็นี่วิ่งมาถึง ริมเขื่อนแล้วก็เป็นเส้นทางที่เลาะ ชาย เขื่อนมาตลอดนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ การจุน้ำก็น่าก็เยอะนะครับ ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นใหม่เป็นโครงการของกรมชลประทานนะไม่ทราบว่าเป็นโครงการของ พระราชดำริ นะของร.9หรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันสักครู่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ย้อนแสงนะครับ เพราะว่า ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับแล้วก็ช่องป้าปอมมาแล้วนะครับ ก็หาที่จอดนะที่ไม่กีดขวาง ทางจราจรนะครับ ก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับสัก10 นาทีนะครับสัก10 นาทีนะครับก็จะได้ทำคลิปให้ FC ดูนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็แสงอาทิตย์ส่องนะครับเข้าที่หน้าเลยนะครับ ก็เป็นหน้าผานะครับหน้าผาที่เป็น ภูเขานะครับตั้งอยู่ ชายเขื่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดินทางมา กว่า40 กิโลเมตรแล้วครับ นี่เดินมาบนสันเขื่อนนะครับบนสันเขื่อน นะครับรู้สึกจะย้อนแสง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นเขื่อน นะครับเป็นเขื่อนดินนะครับ ที่สร้างด้วย กรมชลประทานนะครับ ของจังหวัด เพชรบุรีนะครับ ก็ระยะทางอีกประมาณสัก20 กว่าเกือบ30 กิโลนะครับก็น่าจะถึงเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ก็ปกติก็จะมี นะฮะผู้คนมาตกปลา แต่วันนี้มันรู้สึกว่าไม่มีนะครับก็เป็น กักน้ำนะครับเอาไว้ให้ เกษตรกรนะครับได้เพาะปลูกนะครับได้ใช้น้ำยามหน้าแล้งนะครับ ก็ถ้าใส่แมสพูดแล้วก็จะไม่ค่อยชัดนะครับก็ เปิดแมสออกสักครู่หนึ่ง นะครับก็ กว้างนะครับก็เป็น เนื้อที่ในเขื่อนนี้ก็ น่าจะ เป็น พันไร่นะครับเป็นไร่ก็ เป็นขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็เป็นสันเขื่อน นะครับก็เดินอยู่บนสันเขื่อนนะครับระหว่างการเดินทาง ไปเขื่อนแก่งกระจานนะครับเดี๋ยวคืนนี้ ผมคงต้องพักที่ไร่นะครับที่ไร่ผาสุกนะครับซึ่งเป็นรีสอร์ท ส่วนตัว นะครับที่เป็นบ้านนะครับที่อยู่ที่ไร่นะครับแต่ ปลูกสร้างก็ได้พักผ่อน เป็นบรรยากาศแบบรีสอร์ทนะครับ ก็พูดได้ว่าก็เป็นรีสอร์ทส่วนตัวนั่นแหละครับ ก็ เดี๋ยวคงต้องไปพักที่นั่นแล้วครับแล้วก็ตอนเช้าก็คงต้อง ตื่นมาแล้วก็ เดินทางไปเขื่อนแก่งกระจานนะครับไปทำคลิปเพราะว่าเขื่อนแก่งกระจานเนี่ยถ้าเราถ่ายทำนะครับ มันก็ประมาณว่า แสงพระอาทิตย์ มันจะอยู่ทางทิศตะวัน ตอนเย็นจะอยู่ทางทิศตะวันตกมันจะอยู่ทางเขื่อนนะครับก็คงจะถ่ายทำตอนเย็นไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องถ่ายทำตอนเช้านะครับก็ต้องหา location นะครับที่มันเหมาะสมนะครับกับการถ่ายทำเพื่อให้ภาพมันออกมาได้ดูดีนะครับก็เป็นบรรยากาศของสันเขื่อน กักน้ำเพื่อ เกษตรกรนะครับ ใช้ในการเพาะปลูก นะครับก็ ดูประมาณนี้นะครับไม่ทราบว่ามันเป็นทางทิศตะวันตกครับ ครับน่าจะย้อนแสง ครับก็ เดินมา ประมาณสัก300 เมตรแล้วครับบนสันเขื่อนสันเขื่อนยาวก็ประมาณสัก 1,200 เมตรนะครับประมาณ 1,200 เมตรหรือ 1,000 เมตรประมาณนี้ครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ไม่มีนะครับแต่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ20 ปี นะครับก็ ประมาณ20 ปีครับเขื่อนนี้ ก็ได้ประโยชน์ครับ ก็ดูอีกด้านหนึ่งของสันเขื่อน อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น สปริงเวย์นะครับสปริงเวย์ด้านนู้นเป็นสปริงเวย์ที่ สปริงเวย์ก็คือช่องที่ปล่อยน้ำซึ่งถ้าขณะน้ำมาก ก็จะต้องปล่อยน้ำทิ้งให้ล้นออกมาทางสปริงเวย์ ประมาณนี้ ครับ ซึ่งโดยว่าย้อนแสงด้วยครับก็ให้ดูบรรยากาศนะครับเป็นทางผ่าน